สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้อ้อมมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ไม่ได้มามือไม้เปล่าสำหรับวันนี้ก็ create ลุคนี้ให้กับเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวปกติอ้อมเป็นคนหน้าแป้นหน้าบานอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการให้เพื่อนๆเนี่ยได้บอกลานะคะ บอกลา bye bye จนหน้าบานหน้าแป้นของเราด้วยการใช้วิธีการ shading นะคะ เข้ามาทำให้เราเนี่ยมีกรอบรูปหน้าที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เรามั่นใจในทุกมิติทุกองศาว่าหน้าเราไม่แป้นไม่บานแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการที่ทำให้หน้าของเราดูมีมิติมีองศาแบบนี้นะคะ การ shading ทำยังไง เอ๊ะเขาทำยังไงนะให้ได้ผลกันจริงๆ ก็ไปชมในคลิปสวยได้ไม่ยากวันนี้เลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มกันเลยนะคะ ก็เริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนของการลงรองพื้นค่ะ รองพื้นของอ้อมก็รองพื้นตัวเดิมนะคะ Estee Lauder ค่ะ Estee Lauder Double Wear เขย่าก่อนนะคะ แล้วก็ ทาลงไปได้เลย ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ อ้อมใช้ปริมาณแค่นิดเดียว แค่นี้เองนะคะ ทั่วใบหน้า กับแปรง Real Technique นะคะ เป็นแปรง Fluffing Brush ค่อยๆเกลี่ยเลยค่ะ รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปอ้อมก็จะใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ Revlon Color Stay นะคะ สีที่อ้อมใช้เป็นสีเบอร์สามนะคะ ทาลงไปบริเวณนี่เลย ขอบตา นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีรอยสิวจุดด่างดำตรงไหนก็แต้มไปได้เลยค่ะ ใช้มือเกลี่ย อ่ะบอกลาเจ้าแพนด้าแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำหน้าเล็กเรียวกันดีกว่าจะได้ bye bye เจ้าหน้าบานของเราสักทีนะคะ ก็ใช้เป็น bronzer เนื้อครีมค่ะ อ้อมใช้ของ เอ็ม ที ไอ นะคะ สีที่อ้อมใช้นั่นก็คือสี อ้อมดูก่อนสี เอ็น เจ็ด ค่ะ เอ็น เจ็ด นะคะ แล้วอ้อมก็ใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะ ในการที่จะแต้มผลิตภัณฑ์ลงไป อ่ะวิธีการแต้มนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ลงมาหนึ่งเส้น เหลือติดแปรงก็ตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะคะ แล้วยังคงเหลือติดแปรงอยู่ ตรงนี้ อ่ะเสร็จแล้วก็แต้มอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นะคะ เสร็จแล้วอ้อมจะใช้แปรงของ Real Technique นะคะ เป็นแปรง นี่ค่ะ เป็นแปรง Foundation นะคะ เกลี่ยเลยค่ะ เกลี่ยตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะช่วยปรับรูปหน้าของเรานะคะ บางคน หน้าผากสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ เหมือนเพิ่ม ผมขึ้นมา เพิ่มไรผมขึ้นมาก็จะทำให้หน้าเราดูแคบลงนะคะ แล้วก็ช่วงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บ เจ้าโหนกแก้มของเรา ก็เหมือนว่าเจ้า bronzer เนี่ยเป็นเหมือนค้อน ทุบหน้าเรา <laughs> ได้เล็กเรียว ใช้สีเข้มในการที่จะไปกดทำให้เกิดแสงและเงาอะค่ะ หน้าของเราก็จะดูแบบ แคบขึ้น หนึ่งข้างเสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งข้างค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ใครถนัดใช้นิ้วก็ใช้นิ้วได้นะคะ ตอนนี้มันจะดูแบบเป็นปื้ดๆอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่เวลาเราทาแป้งไปแล้วเนี่ย ก็จะโอเคขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าดูแบบเป็นปื้ดจนเยอะเกินอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องเกลี่ยให้เขาแบบ เหมือนแสงและเงาเวลาเราวาดรูป อ่า เช็คดูว่าตรงไหนมันยัง ดูแบบไม่ธรรมชาติ เสร็จแล้วเหลือติดแปรง นี่เลย จะได้ดูมีจมูก อืม นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงเบ้าตา นี่เราสร้างเบ้าตากันตั้งแต่เริ่มต้นเลย ใช้แปรงเกลี่ย อืม อ่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าของเราเนี่ยดูมีมิติขึ้น ต่อไปเรามาทาแป้งกันดีกว่านะคะ แป้งวันนี้อ้อมขอใช้เป็น แป้งโปร่งแสงนะคะ แป้งโปร่งแสงที่อ้อมใช้วันนี้ค่ะ Laura Mercier Loose Setting Powder นะคะ ในการที่จะเซตผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราได้ทาลงไปเมื่อสักครู่ค่ะ ทาแป้งเสร็จกันไปแล้วนะคะ ต่อไปมาเขียนคิ้วกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเป็นเทคนิคที่อ้อมเพิ่งหาเจอในการที่เขียนคิ้วยังไงให้ติดทนนานนะคะ อ้อมใช้ Eye Primer ที่เพื่อนๆมีนะคะ อ้อมมีของ นิก ใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยเราทาตรงเปลือกตาเพื่อที่จะให้สีอายแชโดว์ของเราติดทนนาน ใช้หลักการเดียวกันค่ะ เราเอามาทากับคิ้วก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เราทากับคิ้วเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้น นี่เกลี่ยลงไปเลย แล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆเพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์อันไหนก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ายึดหลักการเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะ ดินสอเขียนคิ้วก็ Into the House ตัวเดิมเลย สีที่อ้อมใช้เป็นสีเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นสีเข้มสุดของเขาเลย ขอใช้ เกลี่ยนิดนึง อ่า จัดระเบียบให้เจ้าขนคิ้วของเราสักเล็กน้อย ขึ้นโครงเสร็จแล้วก็ใช้ Intuit แบบฝุ่นในการที่จะเซตค่ะ อืม คิ้วมาแล้วต่อไปก็ทาอายแชโดว์กันนะคะ ก็เริ่มต้นเหมือนเดิม เอ็กซ์ Eyeshadow Base ทาเป็น primer ในการที่จะทำให้สีอายแชโดว์ของเราติดทนนานค่ะ สำหรับลุควันนี้นะคะที่อ้อมแต่งที่เราจะ bye bye หน้าบานของเราเนี่ยก็ ประจวบเหมาะกับมีเพื่อนๆนะคะ ถามกันเข้ามาลุคการแต่งหน้าที่อ้อมแต่งหน้ารีวิวแป้งกับรองพื้นไป แล้วเพื่อนๆถามว่าเออสวยดีลุคนี้นะคะ อยากให้พี่อ้อมแต่งให้ดูพี่อ้อมก็เลยทำร่วมยอดกันเลยนะคะทำหน้าเล็กเรียวแล้วก็ทำลุควันนั้นให้ด้วยเพราะว่าสีทาตาที่พี่อ้อมทาวันนั้นเนี่ยเป็นลุคนี้เลยนะคะ ก็นี่เลย The Balm Nude Tooth นะคะ พาเลต คู่ใจของพี่อ้อม อ่ะ สีแรกที่เราจะทานะคะ สีนี้ เป็นสีม่วงๆที่มีประกาย glitter เล็กๆอยู่นะคะ ทาสีแรกลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ สีอายแชโดว์ของเราก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลย อ้อมจะใช้พยายามใช้สีให้มันอยู่ใน palette เดียวกันให้หมดนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการ ทำเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆนำกลับไปทำเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สีให้ออกแบบม่วงๆนิดๆอย่างเงี้ยนะคะ มันแต่งมันเหมาะสำหรับสาวเอเชียมากเลยนะ เพราะว่า มันจะช่วยขับผิวอะค่ะ เพราะว่าผมเราสีดำ ดวงตาเราเป็นสี น้ำตาล ดำๆ น้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอกับสีม่วงเอาว่ามันสวยมากเลยนะ เสร็จแล้วใช้แปรงหัวกลมนะคะ เกลี่ยสี เกลี่ยให้เขาฟุ้งออกไป สีต่อมาของเรานะคะก็จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลตัวนี้เป็นน้ำตาลเนื้อ matte ที่ไม่มี shimmer นะคะ ทาลงไป คัดเบ้า ตรงนี้ นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย มันก็จะทำให้สีกระจายขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเกลี่ย keyword ก็เหมือนเดิมอะค่ะ การคือการเกลี่ย สีอายแชโดว์ก็แบบเออเดิมๆแต่อยู่ที่ว่า สมมุติว่าใช้สีเดิมสามสีนี้สีหนึ่ง สอง สามใช่ไหมคะแต่มันจะทำลุคการแต่งหน้าของเราให้มันเปลี่ยนไปได้ยังไงคือ เรียงลำดับการลงใหม่อะค่ะ เช่นวันนี้ทาสีหนึ่งก่อนพรุ่งนี้อาจจะทาสีที่สามก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะได้สีที่แบบเป็นลุคใหม่เป็นการไล่สีแบบใหม่ขึ้นก็สวยไปอีกอย่างหนึ่ง ก็จะทำให้สีอายแชโดว์ของเราที่มีเนี่ยสามารถพลิกแพลงแล้วก็เปลี่ยนได้ หลายลุคหลายสไตล์มากขึ้น อ่ะ นะคะต่อไป พี่อ้อมใช้สีนี่สีเซ็กซี่เป็นสีม่วงเลยนะคะสีม่วงเลยจาก palette เดิมนะ กดลงไปบริเวณหางตา หางตาเบาๆ ตาบนเรียบร้อยละจะมีแค่ตาบนได้เยี่ยงไรเราก็ต้องมี ขอบตาล่างด้วยใช่ไหมคะขอบตาล่างจะเป็นสีนี้สีน้ำตาลเข้มตัวนี้น้ำตาลเนื้อแมทเข้มนะคะ ทาลงไปขอบตาด้านล่างเราจะไม่ใช้สีดำนะคะเพราะว่าวันนี้โซนๆที่เราทานเป็นออกแบบน้ำตาลน้ำตาลมาใช่ไหม ก็คงความเป็นน้ำตาลต่อไป ให้เขามีความเชื่อมต่อกัน เสร็จแล้วนะคะกรีดอายไลเนอร์กันดีกว่าอายไลเนอร์วันนี้ขอใช้เป็นแบบ เมจิกนะคะเป็นนี่เลยของเดจาวูค่ะ เป็นปากกาหัวเมจิกแบบนี้เขียนง่ายดีแล้วก็อย่างช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ ถ้าเป็นแบบเจลแบบอะไรไปเดี๋ยวอาจจะไหลย้อยเยิ้มได้ อ่ะกรีดอายไลเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้นี่เลยอีกหนึ่งสิ่งก็คือเป็นอายไลเนอร์เนื้อเจล นี่อ้อมใช้เป็นของ Intuit นะคะ สีน้ำตาลทาขอบตาด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมนะคะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลของเราที่เราทาขอบตาล่างเมื่อสักครู่เนี่ย เซตลงไปด้วย เพื่อมั่นใจว่ามันจะไม่หลุดย้อยลงมานะ อ่ะดวงตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมง่ายมากนะ ดัดขนตา ปัดขนตาติดขนตาปลอมกันดีกว่าค่ะ ดัดขนตา ที่ดัดขนตาที่อ้อมใช้ของ Gino McCray นะคะว่า Beauty Buffet นั่นแหละ ใช้ดีนะ ราคาไม่แพงด้วย รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยยี่สิบบาท อืม แต่แบบปัดดีมากอะ ปัดมัสคาร่ากันดีกว่า ปัดมัสคาร่าเอ้อ้อมใช้ของ Maybelline นะคะ รุ่น Cat Eye ตัวเดิมเลย เป็นแบบซี่ซี่วีวี ชอบชอบใช้ดีใช้ดี แบบชอนชัยเข้าไปในขนตาได้แบบ work มาก เหมาะสำหรับคนขนตาน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆยึกยึกยึกอย่างนี้นะคะ ค่อยๆฟึบฟึบฟึบแล้วก็ขึ้นไป อ่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมขนตาด้านล่าง บางคนนะคะ ปัดแต่ขนตาด้านบนซะแบบเช้งกระเดะเลย แต่ขนตาด้านล่างเพื่อนๆไม่ปัดอ่ะ มันดูแบบไม่รับกันนะคะ ขนตาด้านล่างนี่มันช่วยเราได้เยอะนะ ช่วยทำให้หน้าเราแบบดูหวานดูซอฟต์อะไรอย่างเงี้ย ใครที่ไม่เคยปัดไปลองปัดเลย แล้วจะติดใจ เพราะว่าคิดง่ายๆ มนุษย์ของเราต้องมีทั้งขนตาบนและขนตาล่าง เราไปปัดเพิ่มแต่แบบขนตาบน ขนตาล่างลืมเขาไปเดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะจ๊ะ ขนตาล่างมาแล้ว ต่อไปติดขนตาปลอมกันดีกว่า กาวที่อ้อมใช้ดูโอจากแม็กนะคะ ขนตาปลอมวันนี้ใช้วิววี่เบอร์ ศูนย์ห้าหก วิววี่ศูนย์ห้าหก ให้กาวหมาดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ลงไปตรงกลางก่อน มองต่ำนะคะ กลางเสร็จแล้วก็ จับท้ายก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยจับหัว แค่นี้เอง อีกข้างหนึ่งอ้อมมีผู้ช่วยในการจับขนตา ทากาวขนตาเสร็จแล้วอ้อมก็จะหนีบกับไม้หนีบผ้าเอาไว้นะคะ แล้วก็ปัดขนตาเราอะไรอย่างเงี้ยให้เขาหมาดพร้อมที่จะติด เหมือนกัน ตรงกลาง แล้วก็ดึงหาง เสร็จแล้วก็มาหัว เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วนะคะ กดช่วงหัวเขาอีกนิดนึง จะได้สนิทสนิท เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ดันเซตทรงเขา เห็นไหมการติดขนตาปลอมง่ายมาก ไม่ได้ยากอะไรเลย อาศัยความเคยชินของเรานี่แหละค่ะ ค่อยๆทำไป แต่เคล็ดลับคือทากาวติดขนตาแล้วนะคะ ให้เขาหมาดก่อน แล้วค่อยติดกับหนังตาเปลือกตาของเรานะคะ ถ้าอย่างนั้น ไม่อยู่แน่นอน หลุดระวังวัน ต่อไป บอกลาหน้าบานของเราไม่จบเพียงการทำด้วยเจ้าผลิตภัณฑ์เนื้อครีมนะคะ อ้อมจะใช้ bronzer ของ เอ็ม ที ไอ ตัวเดิมของอ้อมเนี่ย เซตไปอีกรอบนึง แปรงที่อ้อมใช้เป็นแปรงแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นแปรงที่เขาแถมพวก blush on มานี่แหละ แต่อ้อมเห็นพวก beauty guru ฝั่ง ฝรั่งอะไรอย่างนี้เขามีแปรงของแบบนาใช้ไงมันรูปร่างมันคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่มันด้ามยาวไงแต่เราไม่มีก็เลยใช้สิ่งที่เรามีนี่แหละเอามาประยุกต์เพราะมันแบบสามารถซอกซอนนอนเข้าไปแบบนี้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยนำมาดัดแปลง อ่ะเสร็จแล้วเหมือนกันก็คือทาซ้ำลงไปที่เราได้ shading ผลิตภัณฑ์เนื้อครีมเอาไว้อะค่ะ แล้วก็นี่ เห็นไหมว่าเขาจะขึ้นมาเป็นกรอบหน้าเลย ไอ้ยะ shading เรียบร้อยแล้วต่อไปปัดแก้มกันดีกว่านะคะแก้มวันนี้อ้อมใช้เป็น blush on จาก แม็ก นะคะ กล้องไม่ยอมโฟกัสค่ะเป็นของ แม็ก นะคะสีที่อ้อมใช้สี Dolly Mix สี Dolly Mix นะคะกับแปรงที่อ้อมใช้เป็นแปรง Real Technique เหมือนกันนะคะเป็นเหมือน Scrub Brush อะค่ะเป็น Setting Brush แบบนี้หน้าตาแบบนี้ เขาใช้นำมาปกติเนี่ยจะใช้ลงรองพื้นนะคะแต่นำมาดัดแปลงในการที่ปัดแก้มก็สวยดีเหมือนกัน ค่อยๆลงไป ส่วนปากของเราแต่งลุคนี้นี่ทาได้หลายสีนะ ปากแดงก็สวย ปากนูดก็ยังได้แล้วแต่ว่าแบบเพื่อนๆชอบแบบไหนเดี๋ยววันนี้อ้อมทาสีอะไรดี ทาถ้าเป็นลุคที่อ้อมทำ how to วันนั้นรู้สึกว่าจะออกสีพีชพีชหน่อย เดี๋ยวจะทำเป็นลุคนั้นเลยละกัน ทาปากนั้นเลย อ่ะแก้มแดงสุขภาพดีขอจมูกนิดนึง อืม แต่ไม่ต้องทาเยอะแล้วตรงจมูกอะ <laughs> ทาเยอะมันจะดูแบบผิดธรรมชาติ ทาปากกันดีกว่านะคะปากอ้อมทาวาสลีนเอาไว้แล้วเนาะ ขอดูลิปสติกนิดนึงลิปสติกที่อ้อมใช้จะใช้สองสี ของ Revlon เหมือนกันนะคะสี่ศูนย์ศูนย์ สีศูนย์ศูนย์สี่กับหกหนึ่งหก สองสีนี้นะคะอ้อมจะทาสีศูนย์ศูนย์สี่ก่อนแล้วค่อยทาทับด้วยหกหนึ่งหกค่ะ สีนี้สวยมากเลยชอบเป็นสีแบบพีชพีช อ่ะทาก่อน ใครถนัดแปรงก็ใช้แปรงได้นะคะ แต่ข้อเสียของ Revlon คือทาแล้ว ปากจะแห้งนิดนึงนะคะต้องบำรุงดีๆแต่ราคาก็ร้อยกว่าบาทเงี้ยก็เลยเออ คุณภาพเกินร้อยกว่าบาทค่าเสียคืออย่างเดียวทาแล้วปากแห้งอืม ทำไปแล้วแล้วก็ใช้หกหนึ่งหก เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ทาลงไป แล้วอ้อมจะขออนุญาตใช้แป้งแข็งนะคะ แป้งแข็งที่อ้อมใช้วันนี้ แม็ก ค่ะ รุ่น Studio Perfect Compact นะคะ สีที่อ้อมใช้ เอ็น ซี สองศูนย์ ทาเซตลงไปอีกหนึ่งรอบ โดยเฉพาะบริเวณขอบปาก เก็บรายละเอียดบริเวณขอบปากของเรา แล้วก็เป็นการเซต เครื่องสำอางที่เราทาลงไปทุกอย่างเมื่อสักครู่ เป็นการ setting ครั้งสุดท้าย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุค bye bye บอกลาหน้าบานของอ้อมที่อ้อม create ให้เพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวให้ชมกันใกล้ๆนะคะนะคะ อันนี้เป็นดวงตาค่ะอ้อมหลับตาให้ชมกัน นี่เป็นประมาณนี้นะคะริมฝีปากแก้มนี่นะคะ ก็สามารถแต่งตามกันได้ง่ายๆนะคะ เป็นอีกลุคหนึ่งที่แต่งออกมาแล้วสวยแน่นอนนะคะ เหมาะกับสาวๆสีผิวหลายๆสีผิวเลยตั้งแต่สาวๆที่ขาวกว่าอ้อมนะคะ จนถึงสีผิวที่เข้มกว่าอ้อม รับรองว่าแต่งออกมาสวยทำให้เขาโชว์ความเด่นความหวานของดวงตาของเราได้ออกมาดีมากๆด้วยการขับดวงตาของเราด้วยอายแชโดว์สีม่วงนะคะ และก็ปัดแก้มสีชมพูทาปากสีชมพูก็จะทำให้เราเนี่ยดูสุดสดชื่นอ่อนหวานแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบลุคนี้กันนะคะ และที่สำคัญคือหน้าของเราก็จะดูเล็กเรียวดูมีมิติมีองศาทุกมุมทุกองศาก็จะทำให้เราสวยได้ถ่ายรูปขึ้นทุกมุมแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมสวยได้ไม่ยากมาตลอดอย่าลืมนะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปทักทายพูดคุยกันในแฟนเพจนะคะ หรือไม่ก็ไปติดตามบล็อกของอ้อมที่อ้อมเขียนเอาไว้ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมพร้อมสวยได้ไม่ยากขอลาไปก่อนนะคะ แล้วในครั้งหน้าจะเป็น how to หรือว่ารีวิวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อ้อมยังติดค้าง how to หรือว่ารีวิวอยู่อดใจรอนิดนึงนะคะกำลังทยอยทำให้ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการแต่งหน้านะ สวัสดีค่ะ